สวัสดีค่ะ วันนี้ Siamrath ออนไลน์นะคะ กลับมากับมะปรางชามาคงอุดมค่ะ วันนี้นะคะก็ มาพูดถึง episode ต่อไปของ ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชค่ะ วันนี้มาในตอนบ้านสวนพลูค่ะ ซอยบ้านสวนพลูนั้นแม้จะเป็นเพียงซอยเล็กๆนะคะ แต่ชื่อเสียงของซอยนี้เป็นที่รู้จักกันโดยกว้างขวางทั่วไปนะคะ เรียกว่าโด่งดังไปทั่วประเทศค่ะ ผู้ที่ทำให้ซอยดังกล่าวนี้นะคะ เป็นที่รู้จักกันอย่างดีนะคะ ก็คือท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเพราะท่านมีบ้านพักอยู่ในซอยนี้ค่ะ บ้านซอยสวนพลูเป็นบ้านที่มีความสำคัญ หมายถึงเป็นบ้านพักของอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 13 ของประเทศไทยค่ะ อดีตหัวหน้าพรรคกิจสังคม ผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ Siamrath เป็นบ้านที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์โบราณคดี สถาปัตยกรรมและศิลปวัฒนธรรมค่ะ ก็คืออยู่แถวสาทรนะคะ อยู่ในเมืองเรานี่เองค่ะ บ้านซอยสวนพลูเป็นบ้านทรงไทยและแบบโบราณประกอบไปด้วยกลุ่มเรือนไทยและศาลาในรูปแบบเรือนเครื่องสับภาคกลางค่ะ สร้างไว้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ หรือราวปีพ.ศ. 2484 ค่ะ แล้วเริ่มต้นประกอบเรือนเมื่อปี 2503 โดยช่างปรุงเรือนจากอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ บ้านซอยสวนพลูนะคะ ใช้สำหรับทำพิธีไหว้ครูนาฏศิลป์และดนตรี รวมถึงการต้อนรับแขกสำคัญทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ เดิมทีนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นกรรมสิทธิ์ตามโฉนดที่ดินของพระพินิจชนะคดี สามีของหม่อมราชวงศ์หญิงบุญรับ พินิจชนะคดีนะคะ พี่สาวของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชโดยได้ใช้เป็นที่อยู่ของพี่น้องในราชสกุลปราโมชนะคะ จนกระทั่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ รัฐบาลมีความประสงค์ที่จะยึดบ้านซอยสวนพลูให้เป็นที่พำนักของทหารญี่ปุ่นนะคะ หม่อมราชวงศ์หญิงบุญรับ จึงให้พระพินิจนะคะ ชนะคดีโอนบ้านซอยสวนพลูมาเป็นชื่อของตนเสียก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จึงตกมาอยู่ในความครอบครองของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชตามลำดับค่ะ ภายหลังหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะคะก็ได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้มากว่าอีก 30 ปีค่ะ จนถึงแก่อนิจกรรมค่ะ ตอนที่สร้างบ้านเรือนไทยในซอยสวนพลูนะคะ ท่านหม่อมคึกฤทธิ์คิดในตอนนั้นว่าคงเป็นได้แค่บ้านสวนค่ะ ก็สร้างไว้สวยงามนะคะ สวยๆงามๆเพื่อการพักผ่อนเป็นหลักค่ะ แต่ระหว่างที่มาดูการก่อสร้างอยู่เป็นระยะนั้นนะคะ ท่านก็บอกว่ามันเหมือนเกิดแรงบันดาลใจจากบรรพบุรุษค่ะ คือเริ่มมีความรู้สึกถึงความเป็นไทยที่ค่อยๆหลั่งไหลเข้ามาค่ะ ท่านบอกว่าบ้านไทยค่ะ สะท้อนความเป็นไทยอย่าง หลายอย่างอย่างแรกนะคะ แน่นอนว่าเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศ อย่างที่สถาปนิกทั้งหลายเรียนรู้กันค่ะ เมืองไทยนั้นเป็นเมืองร้อน มีน้ำท่วมขังตามฤดูกาล ทั้งยังคมนาคมขนส่งเดินทางกันโดยทางน้ำเป็นหลักนะคะ บ้านไทยจึงมักปลูกอยู่ริมน้ำ ตัวเรือนสูงโปร่ง มีใต้ถุนโล่ง ข้างบนมีนอกชานไว้ทำกิจกรรมเวลาที่ข้างล่างมีน้ำขังค่ะ รวมถึงปลูกต้นไม้ดอกไม้ไว้บริโภคและก็ไว้ชื่นชมนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของความผูกพัน คนไทยชอบอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ การปลูกเรือนไทยมักจะปลูกเป็นเรือนหมู่เพื่อให้เชื่อมโยงคนในครอบครัวไว้ในบริเวณเดียวกันค่ะ สะท้อนซึ่งวัฒนธรรมของการปกป้องคุ้มครองและเมตตาอาทรค่ะ และสุดท้ายคือเรื่องของสุนทรียะหรือความงามค่ะ ที่อยู่ในสายเลือดของคนไทยนะคะ ซึ่งอาจารย์คึกฤทธิ์เชื่อว่ามีความงามอยู่ในหัวใจค่ะ โดยธรรมชาติดังที่สะท้อนออกมาในศิลปะหลายๆแขนงนะคะ รวมถึงการก่อสร้างบ้านดังที่เราเนี่ยจะเห็นรูปทรงอันสวยงามยิ่งนะคะ และยิ่งเมื่อเติมแต่งด้วยฝีมือช่างในส่วนต่างๆเนี่ย ตั้งแต่หลังคาจะหลดลงมาถึงโคนเสานะคะ เมื่อได้ช่างฝีมือดีๆเนี่ยก็ยิ่งจะมีแต่ความสวยงามมากขึ้นนะคะ ซึ่งสะท้อนความสวยงามในหัวใจของคนไทยนั่นเองค่ะ เป็นไงคะวันนี้ ก็ได้รู้มุมของท่านนะคะ ที่ท่านมีดีเทลกับความคิดของวัฒนธรรมไทยนะคะ แล้วก็พวกศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็ได้เอานำกลับมาใช้นะคะ ถึงจะเป็นเด็กอังกฤษนะคะ ก็ยังคิดถึงบ้านเมืองตัวเองเสมอนะคะ แล้วก็ในยุคนั้นท่านก็พัฒนาหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่ได้สั่งสมเรียนมานะคะ เกี่ยวกับประเทศไทยของเรานะคะ ถ้าทุกคนมีคอมเมนต์อะไรก็หรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับท่านนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ Siamrath ออนไลน์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ